วยให้ถวายน้ำถวายอาหารถวายบิณฑบาต แต่ว่าเราถวายผึ้งนี่ทำไมพระพุทธเจ้าไม่เสวย ไม่เสวยให้ไม่รับประทานให้ มองไปมองมาเอ๊ะสงสัยว่า ตัวแม่ของมัน มัน ยังไต่ยัวเยียอยู่จำนวนลิงเอามือไปเขี่ย แม่ผึ้งให้ออกไป เหลือแต่รวง แล้วก็ น้ำผึ้งก็พระองค์ก็ เสวยน้ำผึ้งให้แก่ให้ลิงได้เห็นแกดีใจมาก <laughs> ดีใจว่าพระพุทธองค์เสวยให้ แล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้ด้วยความดีใจ ไม่ดู ตามาตาเรือไปเกาะเอา กิ่งไม้มันแห้งพังลงทันทีเลย พังว่าไม่พังลงที่อื่นไปลงที่ต่อไม้ยำแหลม เสียบเข้า